เรื่องคำขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาสอนสร้างบ้านโบราณนะครับบ้านโบราณแบบนี้เราจะพบกันได้บ่อยครั้งที่ต่างจังหวัดนะครับหรือตามชนบทต่างๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ โดยเราจะเริ่มวางผังก่อนผมจะใช้บล็อกที่ท่านสามารถสร้างในโหมด Survival ได้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับใครจะดัดแปลงเป็นบล็อกอื่นก็ได้ นะครับมาเริ่มวางผังก่อนนะครับผมจะใช้กำแพงหิน นะครับรั้วหินเสาหินนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียก นะครับวางตรงนี้ mark ไว้นะครับหนึ่งบล็อก นะครับจากนั้นเว้นไปห้าบล็อกครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็วางที่บล็อกที่หกนะฮะปึ๊บ นะครับประมาณนี้ อ่ะต่อไปนะครับ หมายด้านนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปึ๊บวางตรงบล็อกที่หก นะครับตรงนี้ก็ปึ๊บ นะครับจะลักษณะแบบนี้นะครับห้า ห้า ห้าตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ครับต่อเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปึ๊บ นะครับ อ่านะครับต่อไปวางตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปึ๊บ อ่านะครับ มาตรงนี้ครับลากมาเลยนะฮะ วางตรงนี้นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ารูปลักษณะแบบนี้ครับ อ่านี่คือผังนะครับ ห่างกันห้าบล็อกนะครับถ้าเท่ากันเลย นะครับ ห่างกันห้าบล็อกนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้อ่า นะครับเดี๋ยวผมจะปรับนิดนึง อ่านะครับประมาณนี้นะครับ อ่างั้นผมขอสร้างต่อเลยกัน นะครับความสูงของตรงนี้ประมาณ เอ่อสัก สี่ห้า บล็อกแล้วกันนะครับตรงนี้ก็สอง สาม สี่ อ่านะครับประมาณ สี่ห้า บล็อกเนี่ยกำลังดีนะครับ อ่าเป็นห้าบล็อกก็ได้นะครับความสูงตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเพิ่มเติมนะครับ อ่าสักประมาณ ห้าบล็อกก็ได้นะครับ อ่านะครับ หรือใครว่าพี่ผมไม่อยากได้บล็อกรั้วหินผมอยากได้เป็นรั้วไม้ได้ไหมนะครับแล้วแต่เลยนะครับ อ่าตัวนี้ความสูงห้าบล็อกนะฮะถูกต้องหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะเกินนะครับ อ่าลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเนาะให้เราวางนี่ครับ ไม้นะครับเป็นท่อนเลยนะฮะวางนี้ปึ๊บ วางตามจุดต่างๆเลยครับ นะครับวางบนเสานะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วนะฮะให้ท่านวางบล็อกตรงนี้ไปทั้งหมดห้าบล็อกนะฮะรวมบล็อกนี้ด้วยถึงความสูงตรงนี้ฮะ สอง สาม สี่ ห้า สี่บล็อกนั่นเองนะครับแต่รวมแล้วต้องได้ห้านะครับตรงนี้ นะครับสอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้านะครับไปเรื่อยๆนะฮะ อ่านะครับวางไปเรื่อยๆ อ่านะครับขั้นตอนต่อมาเนาะให้เรานะฮะวางบล็อกนี้ครับ รั้วตรงนี้นะฮะรั้วไม้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามากำหนด ตรงในส่วนบันไดนะครับผมจะทำบันไดขึ้นลงตรงนี้ นะครับ ตรงด้านนี้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะท่านจะทำฝั่งไหนก็ได้นะครับไม่บังคับกัน นะครับ ผมจะทำตรงนี้นะครับระยะนี้ นะครับ เป็นบันไดขึ้นลงเนาะให้เราวางแบบนี้ไปก่อน อ่านะครับประมาณนี้ก่อน วางมาแค่นี้นะครับ ส่วนที่เป็นด้านอื่นนะครับให้วางลากนะฮะ อ่านี่เป็นบันไดกลับหัวนะครับ นี่ให้วางแบบนี้ไปเลยนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับ ตรงนี้เราก็ปรับเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับทุบตรงนี้ นะครับให้หันหน้ามาแบบนี้ อ่านะครับ นี่นะครับทุบตรงนี้อ่า ก็จะเป็นหันแบบนี้นะครับ หรือใครจะทำแบบเดิมก็ได้ลากไปเลยนะฮะ นี่นะครับก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นะก็แล้วแต่เนาะ นะครับเนี่ยทุบตรงนี้นะครับ อ่าขั้นตอนต่อมานะครับให้เรานะฮะ ทำผนังนะครับ ทำผนังอย่างไร ทำแบบนี้นะครับ ใช้ บล็อกที่มีความแตกต่างกัน นะครับเป็นตัววางนะครับ นะครับผนังก็ปูไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องของหน้าต่างเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน นะครับให้เราทำแบบนี้ไปก่อน อ่านะครับ อ่านะครับ นะครับปูผนังไปเลยเนาะ นะครับ อ่านะครับจะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับในการปูผนัง นะครับในส่วนต่อมาเนาะเป็นส่วนของบันได อ่ะเราจะทำยังไงดี นะครับก็ทำลักษณะแบบนี้นะครับนำ นี่ครับ ไม้นะครับดันขึ้นมา ถึงนี่เลยครับ เป็นท่อนไม้เนาะ ขออนุญาตทุบตรงนี้ออกหน่อยนะครับเมื่อกี้วางเลย นะครับ นี่ลากขึ้นมาในระยะนี้นะครับ แล้วก็ ท่อนต่อไปอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ นี่จนเหลือประมาณนี้นะครับอ่าทำต่อไปครับ เนี่ยทำเป็นขั้นแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับแล้วทีนี้ก็ให้เราทำการวางบันไดนะฮะ เป็น บันไดไม้ก็ได้นะครับ นี่ วางขั้นนี้ นะครับ อ่า นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะแล้วก็ทำ บล็อกตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ทุบออกก่อนก็ได้นะครับ อ่านะครับตรงนี้ก็ทำให้เหมือนตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับทำให้เหมือนกันไปเลยเนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับถ้าอยากได้ความสวยงามให้ทุบตรงนี้ออกครับ นี่ ทุบเป็นรูปนี้เลยครับ นี่ครับ อ่านะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ความสวยงาม นะครับทุบแบบนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านะครับจะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ อ่าทีนี้เราก็ทำเป็นรั้วไม้มาวางหน่อยนะครับใช้สีอะไรก็ได้เนาะสีแตกต่างกันก็ได้ นะครับ อ่านะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปปูผนัง นะครับ แล้วก็เว้นช่องประตูไว้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอปรับตรงขั้นบันไดนิดนึงนะครับในส่วนตรงนี้เนาะจะเราจะได้ขึ้นบันไดได้สะดวก นะครับ ตรงนี้ให้เราทุบออกนะครับเป็นช่องประตูเนาะ แล้วเราก็ใส่บันไดตรงนี้ครับเป็นบันไดแบบปกติเลยครับ อ่านะครับตรงนี้เลย นะครับแบบนี้เลยนะครับ จะได้สะดวกเนาะเวลาเข้า นะครับส่วนพื้นตรงนี้ เราจะใช้เป็นหินก็ได้เนาะแล้วแต่เลย นะฮะ แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าเราจะใช้เป็นอะไร นะนะครับแล้วแต่เลย หรือใครจะใช้เป็นไม้ก็ได้นะครับ นะครับแล้วแต่เลย นะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ อ่ะแล้วทีนี้นะฮะให้ท่านผู้ชมนะครับ วางประตูนะครับ วางประตูนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับวางตรงนี้นะครับก็จะได้ลักษณะประตูแบบนี้นะครับ อ่า นะครับนี่ประตูเราก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ อ่ะนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้ท่านผู้ชม นะครับ ทำ แบบนี้ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำแบบไหน ดูนะครับ ให้เรานะฮะวาง บล็อก นะครับที่เป็นลักษณะของบล็อกหินนี่ก็ได้นะครับที่มีสีตัดกันกับ นะครับตัวบ้านแล้วก็ตัวไม้นะครับใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ เป็นบล็อกไม้ก็ได้มาแบบนี้ครับ วางไปเลยนะครับสองบล็อก อ่านะครับ แล้วก็วางบันได นะครับทำให้คล้ายที่ผมเคยสอนสร้างบ้านเรือนไทยไป นะครับนี่แบบนี้ แล้วก็วางปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วางครับหนึ่งสองปึ๊บ นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้น วางบล็อกตรงนี้ครับหนึ่งบล็อก อ่ะนะครับ อ่านะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางครับอย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็วางนี้หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับแล้วก็วางปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับทีละสองบล็อกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเนาะเราก็วางขอบตรงนี้ นะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรานะฮะทำการวางสแลบนะฮะ ลากเลยครับ อ่าลากชนตรงนี้นะครับ จากนั้นเนาะให้เรานะฮะ นำบล็อกอะไรก็ได้นะครับที่สีตัดกัน กับด้านบนเมื่อกี้ นะครับจะเป็นหินทรายก็ได้นะครับ ผมจะใช้บล็อกนี้ดู แล้วก็ต้องเป็น บล็อกที่ มีสีที่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ นะอันนี้ผมใช้หินทรายเรียบกับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบล็อกที่เราก็จะ สามารถหาได้นะครับ อ่า นะครับ บล็อกนี้ อ้าว นะครับ ใครจะใช้เป็นบล็อกไม้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็วางไป ปึ๊บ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 นะฮะ อ่า นะครับ อ่า แล้วก็ลากนะครับ อันนี้คือเราทำตามแนวเลยนะครับ เนี่ยวางตรงนี้นะครับ ลากมาเนี่ยตามแนวนี้เลย อ่ะ จากนั้นนะฮะ นำบล็อกอะไรก็ได้นะครับ มาสอดใต้ตรงนี้ อ่ะ นะครับ ปิดไปเลย อ่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ ปึ๊บ นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ ประดับตกแต่งนะครับ ตามใจชอบนะฮะ นี่แบบนี้ก็ได้ นะครับ วางบล็อกอะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ผมใช้เป็นนะครับ บานประตูแบบนี้ อ่า นะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะดัดแปลง นะครับ ใช้เป็น บล็อกอะไรก็ได้เนาะ ตรงนี้ อ่า อันนี้ผมก็จะตกแต่งนะครับ แต่ใช้เป็นโคมไฟก็ได้นะครับ อ่ะ นะครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ แล้วก็ตกแต่งตามสไตล์นะฮะ อ่า นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็วางตรงนี้หน่อย นะครับ ใช้เป็นทอร์ชก็ได้นะครับ ถ้าหาโคมไฟไม่ค่อยได้นะครับ ดัดแปลงได้นะครับ มา ในส่วนต่อมาเนาะ ให้เรานะฮะ ทำการ นะครับ เจาะช่องหน้าต่างนะครับ ว่าเราจะ เจาะช่องหน้าต่างในส่วนตรงไหนบ้างเนาะ นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็นหนึ่งจุดละ นะครับ เว้นไว้อย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้ครับ อ่านะครับ เจาะช่องแบบนี้เนาะ ตรงนี้เราก็อาจจะเอาสัก หนึ่งช่องก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปเนาะ นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้แหละ นะครับ จากนั้นให้เราทำอะไร นะครับ วางเป็นนี่ครับ ประตูก็ได้นะครับ หรือจะเป็นประตูแบบนี้ ก็ได้นะครับ นะครับ ก็แล้วแต่เลย นะครับ นี่ นะครับ กดย่อตัวแล้วก็วางไป นะครับ กดย่อตัวแล้วก็วาง นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่าตรงนี้เราก็อาจจะเจาะสักช่องเดียวก็ได้นะครับ มา อ้าวแล้วทำไมไม่เจาะตรงช่องนี้นะครับอันนี้คือแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะเจาะช่องหน้าต่างเพิ่มหรือไม่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านในแบบที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะปูปิดไปเลย นะครับในส่วนของแบบที่สองอ้าวทำยังไงครับแบบที่สอง นะครับอันนี้เราสอนแบบสองวิธีเลย นะครับอันนี้ก็จบไปวิธีหนึ่งแล้วล่ะ นะครับ เราก็ปิดไปตรงนี้นะฮะ อ่าตรงนี้ให้เรานำสแลบปิดนะครับ อ่าให้ดูแบบที่หนึ่งก่อนละกันนะฮะ อ่าดูแบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้ก็ทำให้ยื่นออกมาหน่อย นะครับ เนี่ยตรงขอบนี้ยื่นออกมานิดนึง นะครับ นี่ตรงกรอบยื่นๆออกมาหน่อยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบที่หนึ่งนะครับแล้วก็เจาะช่องหน้าต่างให้เรียบร้อย นะครับในแบบที่สองทำยังไงครับ ตรงนี้นะครับให้เรา ทุบออกเลยครับ
Wow.
อ่า อ่าดูแบบที่สองนะครับ ทุบแค่ตรงในส่วนที่เป็นผนังนะครับ อ่าแล้วเราก็นำรั้วไม้นะครับ มาวางนะครับรั้วไม้ อ้าว ไม่เป็นไรนะครับใช้สีอะไรก็ได้นะครับ อ่า อ่านะครับ อันนี้ผมก็ใช้สีให้ดูแตกต่างกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วทีนี้นะฮะให้เรานะครับปูไปตรงนี้เลย อ่านะครับประตูเราก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะครับหรือจะเข้าทางด้านข้างก็ได้ นะครับประตูแล้วแต่เลยนะครับ ประตูแล้วก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ อ่ะในส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถทำเป็นห้องได้นะครับด้านบนตรงนี้ นะครับก็แล้วแต่ นะครับท่านผู้ชม จะ create งานนะฮะ จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะนะครับตรงนี้ผมก็จะทำให้มีความสว่าง นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ด้านบนก็ทำเป็นห้องได้เนาะ นะครับเนี่ยทำเป็นห้องอยู่บนนี้ นะครับก็แล้วแต่เนาะ นะครับตรงนี้ก็จะมีบันไดปีนขึ้นไปก็ได้นะครับ อ่ะนะครับก็สามารถเป็นห้องเก็บของได้ นะครับในส่วนภายในนะครับ นี่เราก็ วางทอสเลย นะครับ ก็จะได้ความสว่างประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็วางทอสเช่นเดียวกัน นะครับเพิ่มความสว่าง แล้วก็วางตรงนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะวางตามบริเวณบ้านนะครับ ตามจุดต่างๆได้อีกนะครับ อ่ะตรงนี้ด้วยนะครับเพิ่มความสว่าง นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราก็ตกแต่งตามใจชอบนะครับว่าจะตกแต่งอย่างไร นะครับ อ่ะนะครับก็แล้วแต่เลย นะครับว่าจะทำแบบไหน อ่ะทีนี้ผมก็จะลองตกแต่งดูนะครับว่าจะใช้ บล็อกอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผมก็เลือกๆนะครับมาเลย อ่ะนะครับใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้ นะครับ ตามใจชอบของเรานะครับ นะครับลองตกแต่งดู นะครับ อ่ะนะครับ ว่าจะใช้อะไรบ้าง อ่ะทีนี้ผมก็จะลองทำนะครับบล็อกต่างๆดูเนาะ นะครับ ก็เป็นห้องเก็บของได้หมดนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ นี่ผมก็ลองทำเป็นพวกห้องต่างๆนะครับ อ่ะลองทำแบบนี้ดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็ นี่ นะครับวางแบบนี้ไปเลย อ่านะครับ ก็แล้วแต่การ create นะฮะ นะครับอันนี้ผมก็จะลองทำประมาณนี้ดู นะครับ อ่ะตรงนี้เราก็ นะครับวางบล็อกเพิ่ม นะครับความสว่างด้วย นะครับ อ่านะครับ นี้ก็ผมก็ลองตกแต่งประมาณนี้พอละนะฮะผมก็ตกแต่งยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ อ่ะนะครับประมาณนี้แหละ อ่ะทีนี้ด้านล่างผมก็ทำการ นะครับ เอ่อทำในส่วนตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะฮะทุบตรงนี้ปึ๊บ นะครับแล้วก็วางบล็อกไม้เข้าไป นะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ นะครับต่อไปผมก็จะปรับเป็นมอดเงาท่านผู้ชมรับชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อ่ะ นะครับ ว้าวนะครับงดงามมากๆเลยนะครับนี่เป็นบ้านแบบโบราณนะครับ คลาสสิกหน่อยนะฮะ อ่านะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในนะฮะ อ่านะครับก็จะประมาณนี้แหละ นะครับวันนี้ผมก็ยังตกแต่งได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ อ่านะครับนี่ก็คือการขึ้นบันไดนะครับ นี่ภายนอกประมาณนี้ นะครับหรือถ้าใครอยากได้ความ เก่าๆคลาสสิกยิ่งกว่านี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถวางบล็อก นะฮะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางแทรกเข้าไป นะครับบนบล็อกนี้ นะครับ อาจจะใช้เป็นสีส้มก็ได้นะครับ อ่านะครับอันนี้ผมจะลองทำให้ดูนะครับ อ่ะอันนี้ต้องใช้เป็นบล็อกที่เหมือนกันด้วยนะครับอันนี้เรียบอันนี้ก็ต้องเรียบนะฮะ นะนะครับ ถ้าอยากได้ความคลาสสิกมากกว่านี้เนาะ นะครับ นะนะครับ อันนี้ก็เหมือนได้ว่าหลังคาแบบมีความเก่านะครับ อ่ะนะครับก็สามารถเป็นดีเทลนะฮะเล็กๆน้อยๆได้ นะครับ นะครับตรงนี้ อ่ะนะครับ ถ้าใครอยากได้คลาสสิกยิ่งกว่านี้เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีก นะครับก็อาจจะเป็น บล็อกนี้อ่ะนะครับผมจะลองเพิ่มดู นะครับ เพิ่มความคลาสสิกเข้าไปนะครับ อ่ะนะครับเห็นไหม ก็จะดูแตกต่างกันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะมีความแตกต่างมากนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหม ก็จะเริ่มมีมิติมากขึ้นนะครับพอเราใส่บล็อกหลายๆบล็อกลงไป นะครับ อ่านะครับ คือถ้าเราไปวางบล็อกแบบบล็อกเดียวสีเดียวนะครับก็จะเป็นแบบเรียบๆหน่อย นะครับแต่พอเราเพิ่มหลายๆบล็อกเข้าไปเนี่ยเห็นไหม นะครับเริ่มมีความหลากหลายของบล็อกใช่ไหม อ่านะครับก็จะดูงดงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับว่าจะวางแบบไหนนะครับชอบแบบไหน นะครับ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ อยากให้สอนสร้างอะไรลองพิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ นะครับ อ่า ตรงนี้ใครอยากได้เป็นแบบว่า อันนี้ผมขอเสริมให้นิดนึงนะครับนี่ แต่ว่าระบายอากาศนะครับ อ่านะครับแบบว่าระบายอากาศอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ทำเป็นช่องตรงนี้ได้ นะครับ อ่ะ อ่ะนะครับอ่ะเรียบร้อยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง นะครับ ช่องแสงนะครับอ่าอะไรประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็บายบายครับ